สวัสดีค่ะ หลังจากวันหยุดยาว เรากับบังไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนกันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้วนะคะ เรากับบังก็เลยตัดสินใจมาเที่ยวที่บ่อน้ำร้อนบ้านโป่งลำปางค่ะ มาดูกันว่าน้ำที่นี่จะร้อนแค่ไหน แล้วเรากับบังทำอะไรบ้าง เวลาเอาเท้าแช่น้ำแล้วจะรู้สึกอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ Today we come to visit Bao Nam Ron. It's a hot spring. Okay, let's see. It's natural. Come with me. Wow. Beautiful.
วันนี้มาชมบ่อน้ำร้อน
It's like a rain little also, right? Like a shower. Today weather too much beautiful.
อากาศไม่ร้อนค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆ มีฝนตกปรอยๆ อันนี้เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาตินะคะ
Huh? Let me
ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
Okay, they say it's a hot real. I have to touch and oh, it's really hot. Amazing. It's
Around how much degree?
around like a warm, like 40%,
อือฮึ
30 to 40. This warm, amazing. Hot.
You can put feet down, but you wear shoe like this.
Yes. There we sit. Okay, come, let's sit.
Anywhere you can sit and put, they allow.
Okay. 50 centigrade. Okay, come, you must take this.
You say 40%, but they write 50, right?
50, yes, I told you 50 to 40.
<laughs>
I'm right, amazing. <laughs> NASA.
บ่อน้ำร้อนที่นี่
Temperature of water 50%.
ค่ะ นี่ค่ะอุณหภูมิ 50 องศานะคะ
Oh, maybe here, right here it's boiling.
Yes เขาอนุญาตนะคะ ให้เราแช่มือแช่เท้าได้ค่ะ
Wow.
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
Yes,
ไม่ร้อน
amazing, it's boiling. Natural.
นี่อยู่ข้างในนะคะ บ่อข้างใน
Ah, yes, also. Oh, here little more warm.
Really?
Yes, I feel amazing thing. Okay, what do you think I will to try my feet to put inside?
Yes, you can do it.
Oh,
Must try.
<laughs> it's like a tropic.
บางก็อยากลองเอาเท้าแช่นะคะ วันนี้ไม่มีใครมาเลยค่ะ หลังจากหยุดหลายวันเราไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ก็เลยมาเที่ยวบ่อน้ำร้อน
Oh, oh no, I can't bear. Amazing. Here too much hot. More than this.
Really?
Uh,
Okay, you go there
here look like yes, here look like a 50%.
outside. Mhm.
Sure. Oh,
Because they right front of here 50
yes, here,
degree. It mean here, right?
here 50 degree. Yes, here too much hot. It's natural, amazing. Wow, great experience.
ตรงเมื่อกี้บ่อมันร้อนมากอะค่ะ บังเขาจะลองเปลี่ยนมาแช่เท้าตรงข้างนอก บ่อข้างในร้อนมาก
Ah, here we can bear,
อือฮึ
but they're amazing. Oh, here also hot.
Really?
You can't bear much time. Yes, it's like a 50.
คือโชว์เท้า <laughs> บังแดงเลยนะคะ
Oh,
คือ
it's hot.
น้ำมันร้อนมากประมาณ50องศา บังเขาบอกว่าร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราลองดู อุ้ยร้อนจริงๆนะคะ
<laughs>
คือเราสามารถวางเท้าแช่ได้สักพักแล้วก็ต้องเอาขึ้นค่ะ เพราะว่ามันร้อน ดูเลยค่ะ เท้าแดงเลยค่ะ
Oh. <laughs>
ดูในวิดีโอไม่ได้สัมผัสเหมือนรู้สึกเหมือนจะไม่ร้อนแต่
Oh.
ของจริงร้อนมากเลยค่ะ มาแค่2คนกับบังนะคะ นึกว่าเป็นบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวเลยค่ะ ไม่มีคนมาเสียดายนะคะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ อากาศดีมากเลย ตอนนี้แช่ไปสักพักเราจะเริ่มรู้สึกทนความร้อนได้ค่ะ ถ้าช่วงมาใหม่ๆก็รู้สึกว่าจะร้อนเกินไปต้องยกเท้าขึ้นนี่ไม่ต้องแล้วค่ะ รู้สึกสบายเท้ามากเลย Honey, your country have like this or not?
I don't maybe no. It's our first time.
Really?
This is really natural, really amazing.
บ่อน้ำพุร้อนบ้านโป่งลำปางนะคะ สุโขทัย วันนี้อากาศดีมากนะคะ ฝนตกปล่อยๆ ครึ้มๆ เหมือนเราเป็นบ่อส่วนตัวเลยค่ะ มากันแค่2คนกับบังค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวท่านอื่นเลย
สนุกไหม
Yes.
How do you feel?
Now feel better, but it's still like it's good for feet,
อือฮึ
like a massage.
สบาย สบายไหม
Yes, bye.
<laughs>
Like now I can beer. You see, before first we come beer.
อือฮึ อือฮึ บางเขาบอกว่าตอนแรกทนไม่ได้เอาเท้าจุ่มแล้วรู้สึกร้อนตอนนี้แบบสบายๆค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ภายในบ่อ ถ้าใครมีโอกาสขับรถผ่านเส้นนี้นะคะ ก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ เขาทำไว้สวยดีค่ะ
บ่อน้ำร้อนคือบ่อที่มีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินค่ะ และก็จะมีอุณหภูมิสูงกว่าร่างกายของมนุษย์เรา ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่เราเวลาสัมผัสรู้สึกร้อนค่ะ
พาเดินชม
Oh, it's so much.
บริเวณรอบๆโป่งน้ำพุร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อ ด้านในนะคะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูค่ะ อันนี้เป็นห้องล้างตัวนะคะ อันนี้เขาทำไว้ให้เราแช่ตัว แต่เสียดายนะคะ เหมือนเขาทำแล้วนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาหรือยังไงไม่รู้ เหมือนตอนนี้ปล่อยให้ทิ้งร้างเลย เพราะว่าเรามากับบังแค่สองคนก็มีแค่เราสองคน นะคะ น้ำร้อนเดินเข้ามาไอน้ำร้อนพุ่งออกมาปะทะหน้าเลยนะคะ คือน่าจะร้อนมาก โหถ้าทำดีๆ คิดว่าแข่งกับออนเซ็นได้เลยนะคะเนี่ย เสียดายจังเลยเนาะ การท่องเที่ยวไม่บูมเท่าไหร่ สวยจัง น้ำพุ่งออกมา น้ำร้อนมากเลยนะคะ เหมือนข้างนอกเลย เดี๋ยวเราลองเอามือจุ่มดูนะคะ ว่าร้อนเหมือนข้างนอกไหม นะคะ โหร้อนมากเลยค่ะ ดูค่ะ มือแดงเลยค่ะ
It's really beautiful and so there if you can see have also like a mount. Come here, make spend time, make you relax.
นั่งอยู่นี่สักพักหนึ่งได้แล้วค่ะ เดี๋ยวบังใส่รองเท้ากลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปละ